ต้องต่อเวลาพิเศษกันอีกครับ เพื่อเป็นประตูชัยให้ได้แม้ว่าตัวผู้เล่นจะมีน้อยกว่าอยู่ถึงสองคนก็ตามปีเตอร์วิทครับชี้ทำท่าว่าทุ่มไปให้ได้ถึงหน้าประตูเกาหลีใต้เลยครับ ได้โอกาสยิงติดครับ เกาหลีใต้พยายามสวนกลับมาเบียดนิดเดียวก็ล้มไม่ได้ฟาวล์ครับชอยยองซู โอ้โหไทยคนเดียวครับสนอ มาแล้วก็สู้ได้ดีมากครับ อ้าวแล้วไทยได้ฟรีคิกครับผู้ตัดสินเป่าว่าปาร์คจินซุกฟาวล์เอาครับเก้าขุนพลครับ หวังเพียงแค่ประตูเดียวครับไม่ต้องลุ้นถึงสามสิบนาทีนะครับ ปุ้งเข้าตุงตะข่ายไปก็ชนะทันทีได้เหมือนกันครับไทย แม้ว่าจะมีเก้าคนก็ตามครับฟรีคิกครับ ดุสิตกับธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลครับยืนอยู่ อยู่ใกล้ๆบอลทั้งคู่ครับดุสิตไหลธวัชชัยยิงเลยครับโอ้ตรงตะข่ายครับโอ้ไทยชนะครับเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับโอ้โหไทยชนะครับโอ้เยี่ยมมากครับผ่านไปห้านาทีครึ่งครับโอ้ golden goal golden goal ครับไทยชนะครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับเขี่ยเกาหลีใต้ตกรอบครับโอ้โห คงจะสะใจแฟนทั้งประเทศแล้วครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับโอ้โห ทำได้จริงๆครับไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับใครว่าปาฏิหาริย์ไม่มีก็ไม่ได้แล้วครับเกาหลีใต้แพ้ไทยครับโอ้โห ไทยชนะครับไทยชนะสองประตูต่อหนึ่งหลังจากเกมในช่วงทดเวลาผ่านไปเพียงแค่ห้านาทีเศษเกาหลีใต้ร้องไห้ครับไทยเก้าคนเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้ครับ นี่ครับเป็นประตูชัยครับ golden goal golden goal อย่างแท้จริงครับน่าสะใจที่สุดครับ ธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลครับ